อีกหนึ่งสินเชื่อจากเมืองไทยแคปปิตอล สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์สำหรับคนที่ต้องการทุนในการประกอบอาชีพ มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยมีสินเชื่ออีกหนึ่งตัวของเมืองไทยแคปปิตอลมาแนะนำค่ะ ซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักสินเชื่อนี้ คือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับคนที่ต้องการทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพค่ะ แล้วใครล่ะที่จะขอกู้สินเชื่อนี้ได้สำหรับคนที่ต้องการขอกู้สินเชื่อนี้ ท่านจะต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันและมีสินเชื่อส่วนบุคคลของเมืองไทยแคปปิตอลท่านถึงจะขอกู้ได้ แต่ท่านจะไม่สามารถกู้2สินเชื่อได้พร้อมกันค่ะ คือถ้าตอนนี้ท่านมีสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ และท่านอยากกู้สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ท่านจะต้องเปลี่ยนสัญญาจากสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขการเปลี่ยนสัญญา ให้ท่านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสาขาที่ท่านมีสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ ข้อดีของสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์คือจะไม่ต้องใช้คนหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน วงเงินสินเชื่อจะให้กู้เริ่มต้นที่ 21,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 40,000 บาทค่ะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.32% ต่อเดือน เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ซึ่งจะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าสินเชื่อส่วนบุคคล ระยะเวลาการผ่อนชำระจะอยู่ที่ 10 เดือนถึง 50 เดือน เป็นการผ่อนชำระแบบรายเดือนและเอกสารที่ต้องใช้ในการขอกู้ จะไม่ได้ใช้เอกสารอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะ จะใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวในการขอกู้ และสินเชื่อนี้จะพิจารณาการให้วงเงิน จากประวัติการชำระเงินของเรา ว่าตอนที่ผ่อนสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ เรามีประวัติการชำระเงินเป็นยังไง ชำระตรงเวลาหรือเปล่า และหากท่านที่มีสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ อยากจะเปลี่ยนเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ให้ท่านโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเมืองไทยแคปปิตอลสาขาที่ท่านมีสินเชื่อก่อนค่ะ และท้ายคลิปนี้ก็อยากจะฝากนิดนึงเกี่ยวกับการขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์หรือสินเชื่อประเภทอื่นๆ อยากให้เรากู้เท่าที่จำเป็นและกู้เท่าที่เราผ่อนไหว ไม่ควรเกิน1 ใน 3 ของรายได้ต่อเดือน เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาหนี้สินตามมาในอนาคตค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ